สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข่าวกับทางกองทุน Blue Guardian ซึ่งเดือนนี้นะครับทั้งเดือนตลอดเดือนมีนาคม ทางกองทุน Blue Guardian นะครับได้จัดโปรโมชั่นนะครับก็คือลด 30% ทุก Account ทุก Account Size นะครับเพื่อนๆทุกรูปแบบโปรแกรมสอบ แล้วก็มีลด 50% นะครับพอร์ตสอบ 10,000 การสอบแบบ 3 step นะครับการสอบแบบ 3 step เนี่ยสอบยากหรือเปล่าสอบเป็นยังไงนะครับ ผมเคยมีรีวิวไว้แล้วนะครับ ผมเอาหน้า dashboard ทั้ง 3 เฟสมาให้เพื่อนๆชมนะครับว่าผมสอบยังไงแล้วก็ ตลอดการสอบเนี่ยมีอะไรอัปเดตยังไงบ้างนะครับ ก็กลับย้อนไปดูคลิปนี้ได้นะครับเพื่อนๆในช่วงตอนที่เขาลดเหลือแค่ 16 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับถ้าหาก ลดราคาแล้วเนาะเพื่อนๆก็จะเหลืออยู่แค่ 33 ดอลลาร์นะครับเพราะว่าเขามามีส่วนลด 50% นะครับก็อยากจะมาบอกข่าวนะครับสำหรับใครที่สอบนะครับเคยสอบในช่วงประมาณสิ้นปีที่ผ่านมานะครับสอบไม่ผ่านอยากแก้ตัวนะครับผมคิดว่าปัจจุบันเนาะก็ลดสัก 50% เนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้มสอบแล้วนะครับเพื่อนๆ Account Size นี้นะครับการสอบแบบ 3 เฟสเนี่ยผมก็ถอนเงินมาแล้วเนาะเพื่อนๆแล้วก็ทำการรีวิวการ Payout ของกองทุนนี้มาแล้วนะครับมันถือว่าน่าสอบเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทั้งกองทุนเขาเนี่ยเราสอบพอร์ตเล็กด้วยแหละเพื่อนๆเราสอบพอร์ตเล็กแล้วก็ถอนไม่เยอะเนาะเพื่อนๆแต่ก็สามารถสร้าง cash flow นะครับสร้างกระแสเงินสดให้เราได้นะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมสอบขำๆไปเนาะเพื่อนๆสำหรับใครอยากที่จะซื้อพอร์ตเล็กๆเก็บไว้สอบเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกฎกติกาในการสอบ 3 เฟสกันครับผมก่อนจะไปเจาะลึกกฎกติกากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกาเบื้องต้นกันก่อนเนาะคร่าวๆ Objective พื้นฐานนะครับก็การสอบแบบ3 step เนี่ยคือเราต้องสอบแบบ 3 ครั้งนะครับ step ที่1เนาะเพื่อนๆ step ที่ 2 และก็ step ที่ 3 นะครับ Trading Period ก็คือไม่จำกัดวันสอบนะครับเราสามารถสอบไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเฟส1หรือถึงเฟส3เนี่ยเราสามารถสอบไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะผ่านหรือเราจะตกเนาะเพื่อนๆ Daily Loss นะครับหรือสูญเสียรายวันเนี่ยกฎเขาห้ามไว้ว่าห้ามเกิน 4% นะครับในทุกๆ step เนาะเพื่อนๆแล้วก็ Max Loss เนี่ยก็คือขาดทุนสูงสุดเนี่ยห้ามเกินนะครับคือ 8% แล้วก็ Profit Target นะครับเพื่อนๆเนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับตรงที่ว่ามันคุ้มสอบแล้วก็รู้สึกว่ามันแฟร์นะครับก็คือ Profit Target เราทำกำไรแค่ 6% นะครับในแต่ละเฟสเราสอบเฟส 3 ผ่านนะครับเตรียมตัวรับพอร์ต funded นะครับหรือว่าพอร์ตเงินทุนเนาะเพื่อนๆเราก็แค่ไปรอเซ็นสัญญาแล้วก็ อีเมลยืนยันอีเมลอะไร Verify ต่างๆนะครับพอเสร็จ ขั้นตอนนี้เสร็จเราก็สามารถเทรดแล้วก็ทำกำไรรอถอนได้เลยเนาะเพื่อนๆleverage นะครับก็ถือว่าให้เยอะนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับในตอนสอบเนาะ leverage เขาจะให้1ต่อ100นะครับเพื่อนๆแล้วก็พอเป็นพอร์ตจริงนะครับเนี่ยที่แรกผมก็เอะใจเนาะเอ๊ะทำไมเปิด lot size ได้น้อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาลดลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับลด leverage ลงครึ่งหนึ่งก็คือเป็น1ต่อ50นะครับส่วนการ pay out นะครับก็สามารถถอนได้ทุกๆ14 วันนะครับแล้วก็ profit share ขั้นพื้นฐานก็คือเราจะได้รับส่วนแบ่ง 85% นะครับเพื่อนๆค่าสอบเนี่ยราคาปกติโดยที่ไม่มีส่วนลดนะครับจะอยู่ที่67 ดอลลาร์และปัจจุบันก็มีโค้ดส่วนลดเนาะเพื่อนๆสามารถไม่ต้องใช้โค้ดก็ได้นะครับจะคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปเนี่ยเราสามารถกดสมัครแล้วก็กดซื้อพอร์ตสอบไปสอบได้เลยนะครับก็จะเป็นราคาอยู่ที่33 ดอลลาร์แค่นั้นเองเนาะเพื่อนๆพอเรารู้ Objective นะครับขั้นตอนพื้นฐานนะเพื่อนๆว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูรายละเอียดนะครับว่าในการสอบจริงนะต้องทำยังไงนะครับ นี่ก็เป็นในแดชบอร์ดนะครับในเฟส 3 ที่ผมเคยสอบผ่านมาก่อนนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆชมละกันนะครับก็ Profit Target ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือเราต้องทำ600 ดอลลาร์นะครับก็คือถ้าเราทำเนี่ยมันก็จะผ่านนะครับ Daily Loss นะครับเราสามารถมาดูได้หลังจากที่เราปิด position นะครับถ้าหากเราตัดขาดทุนสูญเสียนะครับก็รออีกสัก 5 นาทีหรือ 10 นาที หรืออย่างมากก็ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับค่อยเข้ามาดูในแดชบอร์ดเนาะเพื่อนๆว่าเขาอัปเดตเนี่ยเราสามารถลบได้อีกเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือในต่อวันเนี่ยตามกฎเขานะครับก็คือห้ามลบเกิน 400 นะครับแล้วก็ max loss เนี่ยก็คือห้ามเกิน 800 นะเพื่อนๆและผมก็จะมาอธิบายเรื่อง min trading day นะครับเพื่อนๆก็คือเราต้องทำกำไรนะครับเราต้องทำกำไร 0.5% นะครับใน 1 วันกฎนะครับคือเขาให้เราทำเนี่ย3 วันนะครับก็คือเราต้องเทรดทำกำไร 0.5% หรือ 50 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆในพอร์ต 10,000 เนี่ย ถ้าเราทำกำไรเกิน 50 ดอลลาร์ได้ ในวันนั้นนะครับ Min Trading Day เนี่ยจะนับขึ้นเป็น1/3นะครับแต่ถ้าหากเราเทรดต่อเนาะในวันนั้นเลยนะเพื่อนๆถ้าหากเราเทรดต่อเลยนะครับแล้วเราลบ กำไรเราต่ำกว่า 50% นะครับอันนี้ก็จะหายไปนะครับก็จะกลับมาเป็นเหลือ0/3นะครับเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับแต่ถ้าหากวันนั้นเราทำกำไรได้เกิน 50 และเราไม่เทรดนะครับรอจนวันพรุ่งนี้นะครับเป็นช่วง time reset นะครับรอ time reset ในช่วงประมาณตี 5นะครับถ้าหากผ่านวันข้ามวันมาแล้วนะครับเรามาเทรด แพ้หรือว่าเราตัดขาดทุนไปเนี่ยแล้วก็ติดลบไปเนี่ย Min Trading Day ก็จะไม่ลดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราได้อัปเดต ผ่านข้ามวันไปแล้วนะครับเราสามารถทำ Min Trading Day สำเร็จใน 1 วันแล้วอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับเราก็แค่ทำให้ครบ 3 วันนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็แค่ทำกำไรให้มันได้ครบ600นะครับรวมใน 3 วันเนี่ยก็คือขั้นต่ำ3วันนะครับไม่ว่าเราจะเทรดกี่วันนะครับคราวนี้เราก็แค่ทำกำไรให้ได้ครบ600นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในกฎกติกาอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในหน้ากฎกันเลยวิธีการเข้ามาอ่านกฎกติกาง่ายๆนะครับเพื่อนๆของ blueguardian เนี่ยเราเข้ามาที่เมนูนี้เลยนะครับอันนี้ในหน้าหลักของ blueguardian นะครับเป็น FAQ เนาะเพื่อนๆก็กดเข้าไปนะครับและถ้าเพื่อนๆอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้เบราว์เซอร์ผ่าน Google Chrome เนี่ยสามารถแปลได้เลยเนาะเพื่อนๆก็กดแปลนะครับเพื่อนๆ translate นะครับจาก English ไปไทยเนาะเพื่อนๆแค่นี้นะครับทั้งหน้าเว็บไซต์เราเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับให้เรามาเลือกตรงที่กฎนะครับเพื่อนๆและมันก็จะมีต่างกันเนาะเพื่อนๆเข้าใจนะครับจะมี2ขั้นตอนเห็นไหม two step นะครับแล้วก็1ขั้นตอน3ขั้นตอนแล้วก็มี instant นะก็คือทันทีเนาะเพื่อนๆเนี่ยพอเขาแปลเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการแปลด้วยนะครับเพราะว่าการแปลภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยเนี่ยเราก็ต้องมาแปลเป็นไทยอีกทีแล้วกันนะครับเนาะโอเคกฎนะครับก็คือขั้นต่ำ3วันอันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับอนุญาตให้ใช้ EA นะครับไปเร็วๆกันเลย Profit Target นะครับก็คือเราก็ทำกำไร 6% ทั้ง3เฟสโดยที่ไม่โดนละเมิดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ดาวนะครับก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือสูงสุดขาดทุนสูงสุด 8% นะครับเป็น balance ปกตินะครับเพื่อนๆ static เนาะก็คือ balance คงที่นะครับไม่เลื่อนตามนะครับไม่ใช่ trailing เข้าใจตรงกันนะครับเราสามารถถือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้หรือไม่นะครับโอเคครับเราอนุญาตนะครับเพื่อนๆเราอนุญาตนะครับก็คือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้นะครับข่าวนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดได้ไหมสามารถเปิดได้นะครับถ้าหากเป็น พอร์ตสอบเนาะเพื่อนๆเราไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตจริงนะครับเขาจะ ถือว่าซีเรียสหน่อยละกันนะครับคือโปรดหลีกเลี่ยงเลยก็คือเขาไม่อยากให้เราเนี่ยเทรดในช่วงข่าวหรอกเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น TP หรือ SL นะครับไม่ควรจะเปิดหรือปิดนะครับในช่วงเวลาก่อนข่าวบวกลบนะเพื่อนๆ5นาทีนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าข่าวนะครับ ออกในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆเราไม่ควรที่จะแก้ไขออเดอร์ใดๆในช่วงเวลา 2 ทุ่ม 25 นะครับจนไปถึง 2 ทุ่ม 35 เข้าใจตรงกันนะครับเนาะก็อะไรประมาณนี้นะครับการสูญเสียรายวันนะครับก็คือ Daily Drawdown นั่นแหละก็ตามที่เข้าใจกันนะครับวันหนึ่งเราจะมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนไม่เกิน 4% นะครับก็แค่นั้นเนาะเพื่อนๆ กฎกติกานะครับเขาอนุญาตได้ทั้งหมดก็คือสามารถทำ hedging ได้นะครับสามารถทำ martingale ได้เบิ้ล lot overtrade อะไรทำตามใจได้เลยนะครับเอาให้เต็มที่เนาะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมี stop loss ด้วยนะครับเพื่อนๆ SL ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้เนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับก็คือเขา ฟรีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดในแบบไหนเพื่อนๆจะเปิดทั้ง buy ทั้ง sell ก็ได้นะครับจะเบิ้ล lot จะ overtrade จะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เพื่อนๆเราควรจะทำในสิ่งที่เหมาะสมนะครับในสิ่งที่ควรจะทำถ้าหากเราทำสเปะสปะเกินไปหรือตะบี้ตะบันเกินไปนะครับแน่นอนว่าเราจะเสี่ยง แนวโน้มไปทางการสอบตกได้ง่ายเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องควรมาอ่านนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดเทรดปกติทั่วไปนะครับผมพูดเลยนะครับว่ากฎกติกาไม่จุกจิกแน่นอนนะครับสำหรับ3เฟสการสอบแบบ3เฟสของทางกองทุน Blue Guardian ก็อะไรประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะสอบพอร์ตเล็กนะครับแล้วก็มีพอร์ต Account Size ราคาถูกนะครับเพื่อนๆคุ้มสอบผมพูดตรงๆว่าคุ้มสอบจริงๆนะครับแล้วก็มีทั้งรีวิวจากผมด้วยเนาะเพื่อนๆก็ถือว่าผมเนี่ยยืนยัน confirm ได้เลยว่าการถอนเนี่ย approve แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สอบ3 step ถ้าผ่านเนาะเพื่อนๆเราสามารถทำเงินได้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ